สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องหลอดต่อ พอดีวันก่อนเนี่ยเรา ผมคุยกับพี่คนหนึ่งนะครับ ก็คุยเรื่องหลอดฟิลิปนี่แหละฮะ คุยไปคุยมามีไปมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งเขาถามผมว่าหลอดเนี่ยเป็นของแท้ไหม อืม คือคำถามเนี่ยพอ พอพี่เขาถามผมเนี่ย ตอนนั้นที่ผมคิดอยู่คือผมไม่ได้คิดว่ามันแท้หรือไม่แท้นะคือปกติหลอดเนี่ยผมคิดอยู่สองประเด็นเท่านั้นเองก็คือว่าหนึ่งหลอดเสียหรือหลอดไม่เสีย หลอดใช้งานได้ไหมหรือว่าหลอดเสีย กับประเด็นที่สองก็คือ หลอดที่เราเห็นเนี่ยอย่างหลอดเบอร์เนี้ย พี ซี แอล แปดสิบห้า มินิวัตต์เนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นหลอด Philips Miniwatt ที่ ผลิตจากประเทศไหน คือตอนที่เราคุยเรื่องหลอด Philips เนี่ย ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าหลอด Philips เนี่ยที่เราเห็นว่ามัน เป็นชื่อ Philips นะครับ มันมี มันมีแหล่งผลิตหลอดให้กับ Philips เนี่ย มากมายเลยในอันนี้พูดถึงสมัยก่อนนู้นนะ มีโรงงานอยู่แทบจะ รอบโลกได้นะฮะที่ทำหลอดให้กับ Philips ทีนี้ประเด็นประเด็นของเราก็คือว่าไอ้หลอดที่มันเห็นอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น มันมาจากประเทศอะไรเพราะถ้าถ้าเราดูที่กล่องเนี่ยมันไม่มีบอกนะหรือแม้กระทั่งตัวที่สกรีนเองก็เถอะ บางทีก็อาจจะมีบอกว่า made in เอ่อ Holland made in เยอรมนี made in Great Britain อะไรก็ว่าไปนะฮะ นั้นมันมีวิธีการดูอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นที่ผมคุยกับพี่ก็คือว่าเราเราสนใจว่าหลอดเนี่ยมัน มันมันมันใช้ได้หรือมันเสีย กับประเด็นที่สองคือมันผลิตที่ไหน น่าจะตรงประเด็นมากกว่าในการใช้งาน ทีนี้เวลาเราเราดูจะดูยังไงฮะ นะฮะทีนี้โดยปกติเนี่ยที่เราจะใช้ดูเราจะใช้หลักการดูก็คือว่า สกรีนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันจะมีอีกจุดหนึ่งที่จะบอกว่าหลอดเนี่ยมันเป็นหลอดที่ ผลิตจากประเทศอะไรถ้าเราสังเกตนะครับพอมองเห็นนะฮะลางๆมันจะมีตัวโค้ดเนี่ย ปั๊มอยู่ที่ด้านล่างของหลอด ตัวเท่ามดนะฮะผมชอบพูดบ่อยๆว่าตัวเท่ามดเพราะมันเท่ามดจริงๆนะฮะ นี้เราลองสังเกตดูนะครับจะเห็นว่าเป็นตัวลางๆโดยปกติเนี่ยตัวลางๆเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สี่ สองแถวนะฮะ มีตัวลางๆอยู่สองแถว นะครับแถวบนแถวล่างให้ดูตัวอักษรตัวล่างของโดยส่วนใหญ่จะอยู่แถวล่างนะฮะดูตัวอักษรตัวแรก จะเห็นว่าตัวอักษรตัวแรกของหลอดนี้เป็นรูปเดลต้าเป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยมนะ แล้วก็จะมีเลขตามหลัง อันนี้เป็นสามเหลี่ยมห้านะ สามเหลี่ยมห้าก็คือสามเหลี่ยมแล้วก็ปีที่ผลิตหนึ่งเก้าหกห้า และหลังก็เป็นสัปดาห์ผลิต ส่วนด้านบน โค้ดบนจะเป็นโค้ดที่บอกว่า ถ้าเราไปเปิดตามตารางเนี่ยมันจะบอกได้ว่าเป็นเบอร์อะไร เพราะบางทีสกรีนมันหาย พี ซี แอล แปดห้า เนี่ยสกรีนพวกนี้มันหายง่ายมากนะ ดึงเข้าดึงออกมือโดนเนี่ยก็จะหายละ นี้พอเรารู้ว่าเป็นเดลต้าสิ่งที่เราทำต่อไปคือเราไปเปิด ตารางนะซึ่งตารางพวกนี้ ขออภัยมีเสียงรบกวน ตารางนี้เรามีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะฮะเยอะแยะเลยเป็น Factory Code ของ Philips นะจะเห็นว่าในตารางเนี้ย เราจะดูที่ตัวอักษรตัวแรกนะฮะ ครับก็จะบอกว่าตัว D นะฮะถ้าเป็นตัว D ก็คือเป็น Volvo โรงงานที่เยอรมนีนะฮะฮัมบูร์ก นะครับถ้าเป็น B ก็จะเป็น Mullard Blackburn ยู เค ก็ หลอด Mullard ที่เรารู้จักกันนะฮะที่เราที่เรานิยมกันมากพอสมควรเลย ทีนี้ตัวเดลต้าคืออะไรก็คือตัวนี้นะฮะ เดลต้าเนี่ยเป็นฟิลิป ที่เมืองเฮเลนนะฮอลแลนด์ เพราะฉะนั้นหลอดหลอดตัวเนี้ย ที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยฮะ ตัวเนี้ยนะ ก็เป็นหลอดที่ผลิตจากประเทศฮอลแลนด์ ฮะ โดยง่ายๆก็คือโดยสรุปก็คือก็จะดูโค้ด เวลาดูโค้ดก็ก็หมุนหานิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะที่เห็นลางๆตรงนี้นะครับ ดูอักษรตัวแรกเดลต้า นะครับ อันนี้ก็ก็จะเป็นตัวอย่างในการ ดูว่าหลอดที่เรากำลัง สนใจอยู่เนี่ยมันเป็นหลอดที่ผลิตอยู่ที่ไหนนะครับ ทีนี้มันมีอย่างอื่นไหมก็อย่างเช่นอย่างหลอดเบอร์นี้ พี ซี แอล แปดสอง Philips Miniwatt เหมือนกัน อันนี้เป็นเบอร์ พี ซี แอล แปดสอง นะฮะ Philips Miniwatt อ่ะแล้วเบอร์นี้ ตัวเนี้ย ผลิตที่ไหนเราก็ดูโค้ดข้างล่างเหมือนเดิม หมุนหาดูอ่ามาเจอแล้วนะครับ โค้ดข้างล่างเนี่ยเป็นตัว L แอล สาม หนึ่งเก้าหกสาม นะครับ ตัวด้านบนก็เป็นโค้ดที่บอกว่าเป็นเบอร์ พี ซี แอล แปดสอง แล้วก็ตัว L เนี่ยฮะไปเปิดชาร์ต เปิดตารางดู เราก็จะเจอว่าตัว L นะฮะตัว L เป็นเบอร์อะไรตัว L ตัว L ก็อันนี้นะฮะ อยู่ในเบลเยียม เป็นโรงงาน Mazda นะ อยู่ใน บรัสเซลฮะอยู่ในเบลเยียม งั้นหลอดตัวนี้ Philips Miniwatt ตัวนี้ ก็ผลิตจากประเทศเบลเยียม นะครับผลิตจากเบลเยียม ตัวอย่างตัวอย่างอื่นนะครับ Philips เหมือนกัน ตัวนี้ Philips พี ซี แอล แปดสอง เหมือนเบอร์เมื่อกี้เลยแต่หน้าตาไม่หน้าตาไม่เหมือนกัน นะฮะ ตัวซ้ายฟิลิปฮอลแลนด์แล้วล่ะแต่ตัวขวาเนี่ยฟิลิปสกรีนเขียวเนี่ย จะผลิตที่ไหนนะครับ แล้วก็มาดูกัน ก็เวลาท่านได้หลอดมาท่านก็มองหา เอ่อมองหาโค้ดนะครับ ตัวเนี้ย โค้ดเป็นเลขเจ็ดนะ โค้ดตัวหน้าเป็นเลขเจ็ดเป็นเลขเจ็ดนะครับ โครงสร้างแบบนี้นะฮะโค้ดตัวหน้าเป็นเลขเจ็ดเอาไปเปิดตารางนะครับ เลขเจ็ดก็ไปเปิดตารางดูนะฮะเลขเจ็ด โอเคก็จะเจอว่าเป็นฟิลิป ตัวนี้เป็นหลอดที่ผลิต จากญี่ปุ่นนะ ฮิตาชิโรงงานฮิตาชิเบอร์เจ็ด นะครับ ดูนี้นะ สกรีนเขียวเมื่อกี้เนี่ยฮะ ไปไหนละ สกรีนเขียวเนี่ยครับ ก็จะเป็นหลอดที่ผลิตจาก ประเทศ ญี่ปุ่น สวยเลยนะฮะสกรีนสวยเลย นะครับ อ่ะต่อไป มีอีกไหม อันนี้อีก อันนี้เบอร์ที่เราใช้กันบ่อยๆ อี ซี ซี แปดหนึ่ง หรือ สิบสอง เอ ที เจ็ด อยู่ในกล่องฟิลิปสีเหลือง นะครับ เจมที่ตัวก็ไม่บอกอยู่ดีฮะที่ตัวไม่ได้สกรีนบอกว่าเขาผลิตจากที่ไหน นะฮะฟิลิป อี ซี ซี แปดหนึ่ง แล้วก็ดูโค้ด นะครับตัวนี้สกรีนโค้ดชัดมากเลยตัวแรกเป็นตัว B นะ บี สาม เจ สาม อะไรสักอย่าง นะครับแล้วก็มาดู เปิดตารางดู B ก็อย่างที่เมื่อกี้ดูกันก็คือว่า B ก็จะเป็น มูลาดที่ ยู เค ก็คือ เป็นหลอดมูลาด นะครับเป็นหลอดมูลาดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลอดเบอร์นี้เนี่ย ที่จริงแล้วที่เราเห็นว่าเป็น Philips อี ซี ซี แปดหนึ่ง ก็เทียบได้เท่ากับเป็นหลอดมูลาดนะครับเพียงแต่มันสกรีนได้ฟิลิป นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นวิธีในการดูหลอด ว่า ผลิตจากที่ไหนนะ ก็พอจะอธิบายความหมายของเขาว่ามันแท้หรือไม่แท้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้อธิบายไปกับพี่เขานะว่าถ้าดูแท้ไม่แท้เนี่ยมัน คือหลอดเนี่ยโครงสร้างภายในมันแก้ไขกันไม่ได้หรอกนะครับแต่สิ่งที่เราสนใจอาจจะเป็นเรื่องของมันผลิตที่ไหนอย่างอันนี้ก็โค้ด B นะฮะ โค้ด B ก็จะเป็นมูลาดนะครับ บางตัวก็ อันนี้นะฮะอันนี้วาโว นะครับวาโวเราบางคนที่คุ้นๆก็จะรู้ว่าคือหลอดที่ผลิตในประเทศเยอรมัน นะครับเขาดูโค้ดนะ ผลิตประเทศเยอรมันจริงไหมนะฮะ ก็ดูโค้ดครับเดี๋ยวผมหาโค้ดนิดนึง น่าโอเคเราเจอละ โค้ดเป็นตัว D dog นะ ตัวแรกนะฮะ D dog แล้วก็ไปเปิดตารางเปิดชาร์ต นะครับก็ D Dog ก็จะเป็นฮัมบูร์กเยอรมัน ตัว D โอเคตัวนี้ Volvo หลอดเบอร์ พี ซี อาร์ แปดสิบสอง Volvo นะครับผลิตที่เยอรมัน แต่ว่าอย่างหลอดนี้ตัวอย่างหลอดนี้ Volvo เหมือนกัน นะครับ Volvo เหมือนกันแต่ว่า ผลิตที่ เอ่อ ยู เค Great Britain นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ สกรีน Volvo นั่นแหละ แต่แท้ที่จริงมันคือหลอดมูลาด นะครับ หลอดมูลาด ทีนี้มันจะมีอยู่บางประเภทฮะ อย่างเช่นหลอดเบอร์นี้ เนี่ยอันนี้เป็นกล่อง Philips พี แอล ห้าศูนย์สี่ นะครับ สกรีน P Philips พี แอล ห้าศูนย์สี่ ปรากฏว่าหลอดเนี้ยไม่มีโค้ดฮะ หลอดนี้ไม่มีโค้ด พยายามส่องแล้วไม่มีโค้ด กรณีที่หลอดไม่มีโค้ดนะฮะแต่ว่าตัวที่สกรีนเนี่ยมันชัดเจนขนาดนี้แสดงว่าหลอดมันไม่ได้ถูกปั๊มโค้ดมาตั้งแต่ทีแรก มันเป็นไปได้ก็คือมันไม่ใช่หลอดฟิลิป นะครับมันไม่ได้ถูกผลิตจากโรงงานในกลุ่มนี้ทั้งหมด มันอาจจะผลิตจากอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ โอ อี เอ็ม ให้ฟิลิปนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเราเทียบแล้วผมเทียบแล้วมันก็คือมัตสึชิตะ นะครับมัตสึชิตะที่ ญี่ปุ่นนะของญี่ปุ่น ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรนะฮะคือมันอาจจะมีแบบนี้ได้ คือจริงๆแล้วคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเสียงมันเป็นอะไรนะฮะ ผมแค่พยายามอธิบายว่าหลอดฟิลิป ถ้าเราจะดูก็อาจจะดูได้ว่า วิธีการที่จะดูว่ามันผลิตจากที่ไหน นะครับโรงงานผลิตของหลอดหลอดนั้นเนี่ยมันคือที่ไหนกันแน่ กรณีอันนี้เนี่ยผมมั่นใจฮะ จากหลอด พี แอล ห้าศูนย์สี่ ที่มีอยู่เดิมๆเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นมัตสึชิตะญี่ปุ่น นะครับ ก็ประมาณนี้แต่อย่างนี้จะไปบอกว่าหลอดมันไม่แท้มันก็ไม่ไม่เชิงนะฮะ มันมันก็ไม่ไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะ โอเคนะครับงั้นวันนี้ก็คลิปนี้ก็ ก็ พูดถึงตัวที่ พอจะบอกได้ว่าหลอดฟิลิป ที่ เราใช้กันเนี่ยมันถูกผลิตจากที่ไหน นะฮะก็อยู่ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ